สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น และก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ เจ เจ Gold Signal บี ที Market กับในส่วนของตัวโปรโมชั่นใหม่ต่างๆ Trading can be easy ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ We Trade in Trust We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่ Free Swap ทองคำ Silver ทุกประเภทบัญชีใครสนใจวันนี้ we trade f x dot com เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro นะครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Free for you ครับเพียงแค่ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ จะได้รับทันทีครับโบนัส ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อการ ต่อเพื่อนหนึ่งคนเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียวทำโบฝากประชาสัมพันธ์มา เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูสถานการณ์ในช่วงเช้าไปดูกันที่ทองคำก่อนเลยครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาราคาทองคำนั้นก็ได้ลงไปทำโลใหม่นะฮะแถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก กว่าๆเลยทีเดียวก่อนที่ สถานการณ์จะมีการพลิกกลับเพียงชั่วพริบตา พอตลาดเข้าสู่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาปุ๊บราคาทองคำจะดีดปั๊บเลยนักลงทุนครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ครับขึ้นทะยานไฮใหม่ทะลุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตอนนี้ก็มีการปรับตัวย่อลงมาแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งแท่งนะครับเพราะฉะนั้นการอ่อนค่าของดอลลาร์อาจจะยังไม่ได้สะท้อนถึงการอ่อนค่าอย่างแท้จริงก็ได้นี่อาจจะเป็นเพียงแค่การคลายกำลังตามหลักของเทคนิคในส่วนของยิวพันธบัตรอายุสิบปีครับมีการกระโดดแก็บขึ้นมาในแท่งเทียนเวลา เจ็ดนาฬิกาปัจจุบันก็ยังเขียวอยู่เหมือนกันนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าราคาทองคำที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาเป็นพันจุดภายในเวลาไม่กี่นาทีนี้อาจจะมีการปรับตัวย่อลงไปอีกก็เป็นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนักทุนฝั่งขาบายก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับส่วนดัชนีในตลาด Wall Street ของเราครับแท่งเทียนก่อนหน้านี้ก็เป็นแท่งเทียนสีแดงโดยภาพรวมแล้วจากการตรวจสอบสถานะตลาดยังสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดนั้นอาจจะยังคงมีความวิตกกังวลกันยังไม่หายนะฮะเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงแนวโน้มในอนาคตด้วยที่อาจจะสร้างแรงกดดันต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของหลายๆประเทศราคาน้ำมันดิบของเราครับทุกท่านมีการขยับปรับฟื้นตัวขึ้นมาในแท่งเทียนปัจจุบันแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับนักลงทุนครับราคาก็มีการปรับตัวย่อลงมาถามต่อครับว่าเอ๊ะคุณครับแล้วแบบนี้นี่มันหมายความว่าอะไรนะครับมันหมายความว่าราคาน้ำมันก็ยังคงขานรับกับปัจจัยเหมือนกันแต่เมื่อวานนี้ก็ผมได้ไปอ่านบทความข่าวสารมานะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นข่าวจากทางกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเขาบอกว่าการที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับเราก็พอจะมีเครื่องมือที่จะเข้ามาแทรกแซงตลาดตรงนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเครื่องมือตรงนี้คืออะไรก็คือในเรื่องของการลดกำลังการผลิตนั่นเองแต่จะสังเกตได้ว่าราคาน้ำมันก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแม้ว่าจะมี คำประกาศดังกล่าวอย่าเรียกว่าคำประกาศเรียกว่าเป็นการให้การสัมภาษณ์จากทางกลุ่มของผู้ผลิตน้ำมันละกันถ้าเกิดว่าเขาออกมาประกาศนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการลดการผลิตน้ำมันเพิ่มเติมตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจครับทุกท่านเพราะว่ามันอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นได้แต่ว่าข่าวดังกล่าวยังไม่มานะครับยังไงนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังราคาทองคำวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าผันผวนอย่างมากเลยครับเมื่อสักครู่นี้ดีดขึ้นมาเกินกว่าแท่งที่ทุบลงไปแล้วนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะฮะว่ามันจะเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนครับตั้ง เอส แอล ตั้ง ที พี กันให้ดีๆนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้จะมีข่าวใหญ่การลงประชามติที่รัสเซียจะดำเนินไปจนถึงวันอังคารที่จะถึงนี้เท่านั้นหลังจากนั้นเราจะต้องมารอติดตามข่าวแล้วว่ารัสเซียยูเครนสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ